กำลังพูดจบไหม
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการเล่น การละเล่นพื้นบ้านนะครับเขาเรียกว่าทอยกองนะครับ กองที่เราตั้งอยู่นะครับ เหมือนกองขี้หมา แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเศษกระเบื้อง เราตั้งไว้10 ชิ้นนะครับนะผู้เล่นจะต้องทอยให้ กองนี้กระจายออกมานะครับ แยกเป็นชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นละ 1 คะแนนนะครับ โดยผู้เล่นจะมีเบี้ยที่สำหรับทอยกองอยู่ 3 ชิ้นนะครับ เราจะให้ทอยต่อเนื่องกัน 3 ครั้งโดยที่ไม่มีการตั้งกองใหม่นะครับนะกระจายออกกี่เบี้ยกี่ชิ้นก็เป็นคะแนนที่ได้นะครับเอาละครับผลจากการเสี่ยงปรากฏว่าฝ่าย A นะครับ ด้านขวามือ เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับ น้องโจนะครับ น้องโจ <coughs> เริ่มครับ ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกเป็นยังไงครับ โอ้โหเรามาดูผลงานชิ้นแรกกันนะครับ นะเป็นชิ้นเดี่ยวอยู่1 2 3อันนี้มา2ชิ้นแต่ว่ายังติดกันอยู่ ก็ถือว่าได้แค่3คะแนนนะครับเราจะกรรมการก็จะเก็บ ออกทั้ง3ชิ้นได้3คะแนนนะครับ ชิ้นเบี้ยครั้งที่2โยนให้แตกออก ไม่โดนนะครับ ยังคงได้3คะแนนอยู่ ไม่โดนนะครับ3คะแนนอ๋อเขาเชิญกรรมการตั้งครับตั้ง <coughs> ตอนนี้ทีม A นะครับได้ไป3คะแนน แล้วเราก็จะตั้งกองให้ใหม่10ชิ้นเหมือนกันนะครับ ระยะเท่ากัน ผู้ชายก็จะไกลกว่าผู้หญิงประมาณ <coughs> ครึ่งเมตรนะครับ นะครับ ผลที่2นะครับ ผลการทอยนะครับ ชิ้นแรก โอ้ชิ้นแรกได้อยู่2คะแนนครับ นะครับ2คะแนน กรรมการก็จะเก็บออก2คะแนน ถ้า โยนอีก แตกออกอีก1ชิ้นก็จะเสมอนะครับเราดูว่าจะได้หรือเปล่า ชิ้นที่2นะครับ ตีให้แตกออกนะครับ เราจะไม่มีการตั้งให้ใหม่นะครับ3ชิ้น ตัวเบี้ยแตกนะครับไม่ได้นะครับ แต่ตัวในกองแตกหรือไม่ ยังเกาะติดกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้คะแนนเพิ่มนะครับ ชิ้นสุดท้าย ไม่ได้นะครับ ผลปรากฏว่าคู่แรกผู้ชนะได้แก่เด็กชายโจนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เราจะแข่งขันทั้งหมด3คนนะครับ